Like it?
I know this one no make the noise.
เขากำลังปิดปรับปรุงตรงนี้ เซ็นทรัลค่ะ เซ็นทรัลสเตชัน ชั้นใต้ดิน Warm because it's underground ลูก นางว่าทำไมร้อนจังเลยอยู่เนี่ย เพราะว่าข้างบนมันหนาวไง
Underground hot? Why is it so warm in the underground?
เราแค่เดินผ่านเฉยๆเพราะว่าเราหลบลมหนาว Yes, that way. สามีไม่เคยเดินหรอกแบบเนี้ย มีแต่ดิฉันนี่แหละ เดินสอดแสวงหาสอดส่อง No, no, that is the way out. We go that way.